แรกแผงนู่นนะครับ เป็นแผงฮาฟเซลนะ ครับ แผงแรกนะฮาฟเซล400 วัตต์นะ นี่นะครับผมติดตั้ง พร้อมกันหมดเลยนะครับ 3-4 แผงนะครับผมนี่นะครับ ที่อยู่ข้างล่างนะ ทำแบบบ้านๆนะครับ ผมไม่ได้มีค่าใช้จ่ายอะไรนะครับ ผม ช่วยกันทำกับน้องนะครับ ผมเนาะนี่นะครับ ไม่ได้ล้างแผงเลยนะครับนี่นะครับ สวัสดีตอนบ่ายสักรอบนะครับ ผมกับตาหนุ่มนะ ครับ ก็วันนี้วันหยุดนะครับ เหมือนเดิมครับวันอาทิตย์เนาะก็มาตั้งแผงนะครับ วันนี้คือ มาตั้งแผงเป็น ถาวรแล้วนะครับ เป็นตั้งแบบ ในสระผมนะครับ ติดตั้งแบบถาวรนะครับ ขึ้นหิ้งเรียบร้อยนะครับ เนาะคราวนี้ผมจะเปลี่ยนที่ทำคลิปนะครับ เป็น ข้างๆสระอโนดาตผมนะครับสระน้อยผมนะ เพราะว่า ผมได้เอาแผงขึ้นติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับเนาะก็วันนี้นะครับ เดี๋ยว ผมจะมา ให้เพื่อนดูนะครับ ว่าผมติดตั้งยังไงนะกับแผงอะมอฟัส 3-4 แผงแล้วก็แผงฮาฟเซลนะผมจะติดตั้งด้วยกันเลยนะครับ ผมเนาะ โดยติดตั้งแบบง่ายๆนะครับ แบบบ้านๆนะ ก็งบประมาณก็ไม่มีนะครับ ไม้เมื่อยผมก็ตัดเดาแถวไม้พงไม้ไผ่นะครับ แล้วก็เป็นไม้ที่ ตัดมาจากต้นไม้นะครับ มาตัดเนาะก็ทิ้งไว้นานแล้วนะครับ ผมก็เลยเอามาทำประโยชน์นะครับทำเป็น ที่หิ้งแล้วกันเนาะหิ้ง แผงโซลาร์เซลล์แล้วกันเนาะเดี๋ยวไปดูแล้วกันครับผม นี่นะครับผมติดตั้ง พร้อมกันหมดเลยนะครับ 3-4 แผงนะครับ ผมนี่นะครับ ติดตั้งแบบบ้านๆเลยนะครับ นี่นะครับ ผมทำเป็นหิ้งอย่างนี้เลยมาอย่างนี้เลยนะ ทุกแผงเลยนะครับ ผมติดตั้งทุกแผงเลยนะ แผงแตกผมก็เอาขึ้นนะ อันนี้แผงเป็นโมโนครับโทษทีเป็นโมโนนะ120 วัตต์นะครับ ตัวนี้ก็เป็นโพลีแตกนะครับ120 วัตต์เหมือนกันนะครับ ผมตัวนี้นะครับ แล้วก็ ที่เหลือ3แผงก็เป็นอะมอฟัสนะครับ3แผงนะ นี่นะครับ ผม3แผงหน้าเอาขึ้นหมดเลยนะครับ ผม แล้วก็แผงแรกแผงนู่นนะครับ เป็นแผงฮาฟเซลนะครับ แผงแรกนะฮาฟเซล400 วัตต์นะครับ ผมเดี๋ยวผมรออะมอฟัสอีกแผงหนึ่งนะครับ แล้วก็จะเดี๋ยวจะเกลี่ยพื้นที่นะครับเนาะ จะทำพื้นที่เพิ่มนะครับ ให้มันนะ ก็จะครบ4แผงนะครับ ก็ข้างล่างก็จะประมาณนี้นะครับ ที่อยู่ข้างล่างนะ ทำแบบบ้านๆนะครับ ผมไม่ได้มีค่าใช้จ่ายอะไรนะครับ ผม ช่วยกันทำกับน้องนะครับ ผมเนาะนี่นะครับ ไม่ได้ล้างแผงเลยนะครับนี่นะครับ ฝุ่นก็เคลอะเลยนะครับ ผม แผงแรกนี้จะเป็นแผง แผงนี้นะครับ จะเป็นแผง ฮาฟเซล400 วัตต์นะครับแดดค่อนข้างดีเลยนะครับ วันนี้นะ นี่นะครับ ข้างล่างก็ทำเป็นไม้นะครับ นี่นะครับ ผม ก็มีเสาปูนนะครับนี่นะครับ ข้างล่างก็จะเป็นประมาณนี้นะครับก็ล่มมาถึงนี่เลยนะครับนี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็น คูสระน้อยผมนะครับนี่นะครับผมก็จะนั่งทำคลิปอยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวต้องหาอะไรมาบังแดดอีกสักหน่อยนะครับนี่ครับ ข้างล่างแผงนะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม เนาะวันนี้ก็เดี๋ยวพามาดู ที่ผมติดตั้งแผงไปแล้วกันนะครับก็ใช้ยึดก็ใช้เชือกฟางใช้อะไรยึดธรรมดานี่แหละครับผมก็ หาไม้คงไม้ค้ำให้มันแน่นหนานะครับอันนี้ก็เป็นไม้ค้ำนะ อันนี้ก็เป็นเสานะครับเสาที่ยึดกับตัวแผงนะครับแล้วก็มีไม้ไผ่นะทำเป็นคานนะครับแล้วก็ เอาตัวแผงขึ้นนะครับนี่นะครับผมเนาะ ประมาณนี้นะครับผม ก็เวลานี้ก็เป็นเวลาจะบ่ายสองแล้วนะแดดกำลังจ้าเลยนะครับผมเนาะ นี่นะครับก็ติดตั้งตรงคูสระผมนั่นแหละครับอันนั้นฝั่งนั้นก็เป็นสระนะครับเห็นไหมครับเนี่ย นะครับแต่ปั๊มผมก็ยังใช้ได้นะปั๊มผมก็ยังใช้ได้นะครับ นะปั๊มก็ไม่ได้เสียนะครับผมซื้อมาครั้งเดียวคือใช้ได้ตลอดเลยคราวนี้นะครับ ไม่มีคำว่าเสียเลยนะครับผมนี่นะเดี๋ยวให้ดูก่อนนะครับ สายก็ปล่อยระยงระยางออกอย่างนี้เลยนะครับเวลาทำคลิปก็จะได้ง่ายๆนะครับผมเนาะ นี่นะครับคือสถานที่ที่ผม ทำคลิปนะนี่นะครับผมแผงก็อยู่บนนี้เลยนะครับติดตั้งหมดแล้วนะครับผม ประมาณนี้นะนี่นะครับ อยู่ตรงสระน้ำเลยนะครับผมตอนนี้คือบรรยากาศก็ประมาณบ่ายสองนะ ผมเพิ่งติดตั้งเสร็จตั้งแต่เช้านะครับ นะติดตั้งกับน้องนะครับประมาณนี้ ตัวไฟนะครับ ตัวไฟตุ้มนะครับตัวไฟล่อแมงดาตัวนั้นนะครับก็ยังใช้ได้ดีอยู่นะครับจะปีแล้วนะครับผมก็ยังสว่างถึงเช้าเลยนะครับที่ผมติดตั้งนะ ครับผมก็วันนี้ก็ถือโอกาสเลยนะครับมาติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์นะครับ ก็ติดตั้งให้เป็นมันเป็น แน่นหนาถาวรมากขึ้นนะครับจะได้ไม่ต้องยกออกยกเข้านะครับติดตั้งอย่างนี้เลยนะครับเวลาผม มาทำคลิปนะครับเพื่อนๆให้ผมทำคลิปนู่นนี่นั่นก็จัดให้เพื่อนได้เลยนะครับผมไม่ต้องมีปัญหาอะไรเลยนะครับ ไม่ต้องยกออกยกเข้านะครับผมเนาะมันหนักนะครับแผงมอฟัดนี่คือหนักนะครับ หนักครึ่ง20 กิโลนะครับผมเนาะ ก็ประมาณนี้นะครับผมก็คลิปนี้ก็ ใช้เวลาไม่เยอะนะก็ให้ดูก่อนนะครับว่า ผมติดตั้งยังไงนะก็ติดตั้งแบบบ้านๆนี่แหละครับหาอุปกรณ์ได้แบบบ้านๆก็ติดตั้งเลยกับน้องนะครับผม ก็ไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับที่ผมทำนะครับผมก็มีประมาณนี้นะครับผม อ่ะ โอเคครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ตาหนุ่มด้วยนะวันนี้ก็ มาโชว์ <laughs> โชว์แผงนะครับ เอาขึ้นหิ้งเรียบร้อยแล้วนะครับได้เวลาขึ้นหิ้งเรียบร้อยแล้วนะครับก็ฝั่งนี้ก็ล่มนะครับก็นั่งทำคลิปอยู่ข้างล่างนี้นะครับผมเนาะ ปลาก็เยอะเลยนะครับปลาก็มี เยอะนะครับยังไม่ได้ปล่อยอีกนะครับปลาก็เอามาขึ้นกินเรื่อยๆนะครับปลาในสระนะครับผมเนาะ ปั๊มน้ำก็โอเคนะครับถามถ่ายปั๊มน้ำเพื่อนถามปั๊มน้ำมาก็ยังโอเคนะครับสามารถซื้อได้เลยนะครับเพื่อนๆคุ้มนะครับคุ้มเลยลงทุนครั้งเดียวนะครับนี่ก็ จะเข้าเดือนที่4ที่5แล้วมั้งนี่นะครับตั้งแต่ซื้อมานะครับผมก็ใช้มันประมาณ วันละ 4-5 ชั่วโมงนะผมเปิดนะครับผม 4-5 ชั่วโมงนะ ก็รันได้ปกตินะครับผมไม่มีปัญหาอะไรติดขัดเลยนะครับผมน้ำก็ยังแรงเหมือนเดิมนะครับผมไม่มีปัญหาเลยนะครับกับปั๊มตัวนี้นะซื้อเลยครับคุ้ม คุ้ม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 นะครับผม โอเคครับผม
I always fought just to wear the crown. I'm off at these fucking clowns who were all taught they deserve an ounce. It's only worth.